สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับนะ เช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่านะครับนะ ซื่อหาวตกใจเขาไม่มีทางเข้าสู่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่าใกล้แม่น้ำสายนี้ได้ สถานที่แห่งนี้ ไม่ได้อยู่ในป่าดินแดนหรือ การแสดงออกของซื่อหาว กลายเป็นจริงจังเขาหันกลับไปมองทางประตูแห่งแสงนั้น ประตูแห่งแสงอยู่ติดกับรังขุนเฟิง เป็นเพราะการดำรงอยู่ของขุนเฟิง จึงก่อให้เกิด ทางเชื่อมต่อไปยังแม่น้ำนี้ หรือเป็นเพราะว่าแม่น้ำนี้อยู่ที่ขุนเฟิง จึงสร้างรัง ซื่อหาวตัดสินใจจะจากไปโดยไม่เสียเวลาที่นี่ เมื่อเขาเห็นทะเล เหนือสีดำอีกครั้ง เขาพบว่าเขาสามารถเข้าสู่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่าได้ หากเขาต้องการเข้าสู่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่าต้องมั่นใจว่าร่างกายเขาปลอดภัย ไม่มีใครมารบกวนเขาได้ ซื่อหาวไม่ต้องการเสี่ยงดวงดังนั้นเขาจึงกลับมาหมู่บ้านหินผา มิฉะนั้นหากวิญญาณดั้งเดิมของเขาทิ้งร้างไว้ในทะเล ใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หมู่บ้านหินผายังคงเป็นเหมือน เดิมราวกับดินแดนแห่งสวงสวรรค์ ในระยะไกลเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังฝึก และบ่มเพาะอยู่บนภูเขา พวกเขาทั้งหมดล้วนจริงจัง เด็กๆที่มาจากดินแดน รกร้างฝึกฝนอย่างหนักทำให้เด็กๆในหมู่บ้านไม่กล้านิ่งเฉยอีกต่อไป เมื่อซือหาวกลับมาเขาเห็นว่าสิงโตสีทองขยับตัวไปมา ด้วยรอยยิ้มปลอมๆ ทำอย่างดีที่สุด เพื่อ ให้เป็นมิตร ปฏิกิริยาของซือหาวก็กลายเป็นเย็นชาแทนเขารู้ว่าสหายคนนี้ย่อมมีความคิดชั่วร้ายอยู่ในสมองแน่ หลายวันมานี้ข้าคิดทบทวนตัวเองอยู่บ่อยครั้งจึงรู้สึกว่าน่าจะฝึกฝนการวิเศษหงเพลิงได้แน่ๆ เป็นไปตามคาดสิงโตทองกำลังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้จริงๆเจ้าจับนกกระจอกห้าสีได้หรือยัง คนที่ทิ้งมูลนกแห้งไว้ที่จมูกของเจ้า สำหรับซือหาวการที่ถามเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่เขายังพยายามจี้ ตรงบาดแผลของสิงโตทอง ทำให้มันโกรธเกรี้ยวขึ้นมาทันที ยานวิเศษล้ำค่าของหงเพิงที่แท้จริงคืออะไร ไปลงนรกเถิดมันหันหลังกลับไปโดยไม่ให้ความสนใจกับซือหาวอีกต่อไป ในขณะเดียวกัน มันก็เต็มไปด้วยความแค้น มันต้องการจะจับนกกระจอกตัวน้อยนั้นมาโดยตลอดมันคำรามออกมาด้วยความไม่พอใจก่อนจะทะยานเข้าสู่ดินแดนรกร้างเพื่อตามหานก น้อยอีกครั้ง เสือหาวเข้าสู่ อาณาจักรแห่งความว่างเปล่า เกอกู้ มังกรแดงตามหลังเขาเหมือนลูกสุนัข เป็นเพราะประสบการณ์ครั้งที่แล้วแปลกเกินไป และมันมีโอกาสได้เห็นส่วนลึกของอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าที่มียานวิเศษล้ำค่าซ่อนอยู่ มันรู้สึกว่าอาจารย์ ราคาถูกคนนี้มีแนวโน้มจะท้าทายสิ่งเหล่านั้น อีกครั้งใครจะรู้ว่าเขาจะเอาอะไรออกมาได้อีกในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่ามันคิดมากเกินไปเพื่อหามาพบสหายทั้งสอง เพื่อสอบถามเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง อาจจากรังขุนเพิ่งภายในประตูแห่งแสงมีโรคเยื่อแข็งอยู่ที่นั่นพวกท่านรู้อะไรบ้าง ใบหน้าของท่านปู่นกและผู้อาวุโสเหรียญเงินทั้งคู่ว่างเปล่าโดยไม่รู้ว่าพวกเขาลืมหรือว่าพวกเขาไม่รู้คำตอบ ในเรื่องนี้จริงๆ ทันใดนั้นใบหน้าท่านปู่นกก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย มันมาอีกแล้ว สีหน้าผู้อาวุโสเหรียญเงินแปลกประหลาดเช่นเดียวกัน เกิดอะไรขึ้นอีก ซือหาวถาม ใครบางคนจากดินแดนสูงกว่าลงมาเคาะประตูอาณาจักรแห่งความว่างเปล่า และปรารถนาจะเข้ามาที่นี่ ท่านปู่นกไม่ได้ปิดบังอะไร สิ่งนี้ทำให้ซือหาวเผยเห็น ความตกใจ แต่ใบหน้าของเขา กลับเปลี่ยน เป็น ความสดใส อย่างรวดเร็ว ถ้า อย่างนั้นก็ปล่อยพวกเขาเข้ามา ข้ากลัว ว่าความวุ่นวายครั้งใหญ่ อาจเกิดขึ้นในอาณาจักรแห่งความว่างเปล่า พวกเราอาจจะไม่สามารถหยุดยั้งพวกเขาได้ เมื่อคำพูดของผู้อาวุโสเหรียญเงินดังขึ้น ก็ทำให้ใบหน้าซือหาวมีความตกใจอีกครั้ง ทำไมงั้นหรือ พวกมันมาจากดินแดนเซียนนึกว่าเรื่องอะไรรีบไปดูกันเลย ซือหาวเริ่มสนใจทันทีเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ประตูอาณาจักรแห่งความว่างเปล่า นั้นหนาและหนักมาก มันมีขนาดใหญ่อย่างน่าเหลือเชื่อ พลังแห่งความโกลาหลโอบล้อมพวกมัน มันคือ เส้นทางที่นำไปสู่อาณาจักรวิญญาณ เส้นทางนี้เป็นบันไดหินที่ทอดยาวสู่สวรรค์ ในอดีต เสือหาวได้ปีนขึ้นไปทีละขั้น จนเข้าสู่อาณาจักรวิญญาณในขณะเดียวกัน เมื่อไม่นานมานี้วิญญาณของเขาก็กลับสู่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่าตามเส้นทางนี้ ตอนนี้ สิ่งต่างๆเริ่มไม่สงบอีกครั้ง ประตูทองคำขนาดใหญ่อาณาจักรวิญญาณถูกเปิดออก กลุ่มคน ที่เดินลงมาจากด้านบนมีทั้งชายและหญิง ทั้งคนรุ่นอาวุโสและคนหนุ่ม ระดับการบ่มเพาะพวกเขาล้วนไม่อ่อนแอ นี่ไม่ใช่ ครั้งแรกของพวกเขาที่มาที่นี่ ในความเป็นจริงในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา พวกเขากำลังค้นหาหนทางเข้าสู่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่า อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่พวกเขาเดินตามบันไดหิน ไปจนถึงจุดสิ้นสุด พวกเขากลับไม่มีผลลัพธ์อะไร มีประตูใหญ่คู่หนึ่งขวางทาง เดินพวกเขาไว้ไม่ว่าพวกเขาจะโจมตีพวกมันอย่างไร ก็ไม่มีทางจะเปิดประตูออกมา เห็นได้ชัดพวกเขาไม่ต้องการจะยอมแพ้ในแต่ละวัน พวกเขาจะผลัดกันมาโจมตีประตูแห่งนี้ด้วยอาวุธศักดิ์สิทธิ์ จากความพยายามพวกเขา ทำให้ประตูทั้งสองบานบิดเบี้ยวเสียรูปร่างไปหมดแล้ว อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ ยังคงไม่ยอม ถูกทำลายยังคงตั้งตระหง่าน อยู่ที่นั่นไม่สามารถเปิดออกมาได้ จำเป็นต้องเข้าไปจริงๆหรือคนรับใช้ชราขมวดคิ้ว ผู้ที่เป็นผู้นำกลุ่มนั้นคือเด็กที่มีลักษณะรูปร่างอายุ ไม่เกิน20แต่เขาอยู่ด้านหลังพลังเซียนหมุนวนอยู่รอบกายเขาไม่หยุด เจ้าไม่เข้าใจถึงโชควาสนาสถานที่แห่งนี้ ชายหนุ่มคนนั้นส่ายหัว ถูกต้องสถานที่แห่งนี้ไม่ง่ายเหมือนตาเห็นอย่างแน่นอน หญิงสาวอีกคนในชุดสีแดงเพลิงพยักหน้าเช่นกัน นางมีรูปร่างหน้าตาที่งดงามโดดเด่นแต่ เห็นได้ชัดว่า เป็นเด็กที่หยิ่งผยอง กลุ่มคนถูกนำมาโดยสองคนนี้ เนื่องจากพวกเขามาจากอาณาจักรเซียน ส่วนคนอื่น ถ้าพวกเขา ไม่ได้มาจากเก้าสวรรค์เบื้องบนก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนจาก3,000แคว้นที่ตามมาจนถึงที่นี่ ทั้ง8ดินแดนด้านล่างมีโชคตามธรรมชาติสถานที่นั้นแห้งแล้งอย่างไม่น่าเชื่อถูกเรียกว่าเป็นคุก คนรับใช้ชาราเก่า เขาไม่ใช่คนจากอาณาจักรเซียนเขาคือผู้อาวุโสเก้าสวรรค์เบื้องบน แต่ตอนนี้เขาลดตัวมารับใช้เด็กหนุ่มสาวทั้งสองคน ถูกต้องทั้ง8ภูมิภาคนี้รู้จักในชื่อคุกแห่งสวรรค์ เด็กหนุ่มคนนั้นกล่าวแต่มันเป็นคุกที่ซุกซ่อนสมบัติมหาศาล ดวงตาของหญิงสาวในชุดสีแดงเพลิงเป็นประกายเร่าร้อน ด้วยความหลงไหล ระดมยิงต่อไปชายหนุ่ม สวมเสื้อคลุมสัตว์ร้ายตะโกน คุกทั้ง8ภูมิภาคแท้จริงแล้วซุกซ่อนอยู่ในอาณาจักรแห่งความว่างเปล่า หลายคนรู้สึกตกใจสุดขีด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ข่าวลือที่กล่าวว่าอาณาจักรเซียนกำลังเลือกเมล็ดพันธุ์จาก9สวรรค์10พิภพ สิ่งนี้ทำให้ทุกฝ่ายตกตะลึง ต่อมา มีทูตแท้จริงปรากฏตัวขึ้นมา ทำให้ทุกคนตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ตอนนี้ภายในอาณาจักรวิญญาณของ9สวรรค์10พิภพ มีเวทีมากมายถูกจัดตั้งขึ้น และมีการแข่งขันเกิดขึ้นทุกวัน เมื่อมีคนชนะ ก็ต้องกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในที่สุดพวกเขาก็จะถูกรับเลือกจากอาณาจักรเซียนเพื่อให้กลายเป็นลูกศิษย์ในสำนัก เด็กทั้งสองติดตามทูตมาแต่ต่อมาพวกเขาได้แยกกันไปคนละทิศคนละทางอย่างเงียบๆแทนที่จะเข้าสู่3,000แคว้นตามคำพูดเดิมแต่แท้จริงแล้วพวกเขากลับมุ่งหน้าเข้าสู่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่า มีบุคคลพิเศษประเภทใดในอาณาจักรที่ต่ำกว่าชายหนุ่มแต่งกายด้วยชุดหนังสัตว์ร้ายถามชื่อเขาคือ ซูหุยตำหนักหมื่นสรรพสัตว์ของอาณาจักรเซียนถือว่าเป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่เก่าแก่ที่สุด มีชายหนุ่มคนหนึ่งเรียกว่าห่วงก่อนหน้านี้เขาคือผู้ที่ไร้เทียมทานไม่มีใครต่อสู้ในรุ่นเดียวกัน แต่สุดท้ายเขากลับถูกทำร้ายจนพิการจากผู้อมตะตำหนักเซียนมีคนตอบกลับ ไร้เทียมทานในหมู่คนรุ่นเดียวกันฮ่าฮ่าหญิงสาวในชุดสีแดงหัวเราะเยาะ เผยเห็นสีหน้าเยาะเย้ยนางที่มีชื่อว่า อี้รวบ แน่นอนห่วงจะเปรียบเทียบกับผู้ยิ่งใหญ่อาณาจักรเซียนได้อย่างไรความแข็งแกร่งเขาสามารถแสดงออกมาได้ในอาณาจักรที่ต่ำกว่าเท่านั้น ชายหนุ่มคนหนึ่งรีบเปลี่ยนหัวข้อสนทนา ยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นคนพิการไปแล้วเขามาจากนิกายใหญ่แห่งหนึ่งจาก3,000แคว้นเขารู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก กับความโชคร้ายสื่อหาเพราะนิกายของเขาเคยมีความขัดแย้งกับข่วง ในความเป็นจริงสมาชิกทั้งหมดของผู้นำทาง เหล่านี้ล้วนมีความขัดแย้งกับข่วงมาก่อน เหตุผลที่เขาติดตามเด็กหนุ่มทั้งสองมาที่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่าเพื่อสืบข่าวเกี่ยวกับข่วงนั่นเอง น่าเสียดายที่พวกเราคำนวณเวลาที่เขาพิการพลาดไปไม่เช่นนั้นเราก็มีโอกาสจะได้พบเจอกับเขา ข้าอยากเห็นจริงในตอนที่เขาไม่พิการเมื่อเจอผู้ยิ่งใหญ่จากอาณาจักรเซียนจะกล้ายิงพยองอีกไหม ชายหนุ่มและหญิงสาวสองสามคน เยาะเย้ยออกมา เย้ยดวงตาของพวกเขาเป็นประกาย ตูคุยและอี้รั่วลงมือโจมตีประตูขนาดใหญ่เป็นการส่วนตัว เปิดประตูทูตของอาณาจักรเซียนมาถึงแล้ว มีคนตะโกนช่วยบุคคลทั้งสองโจมตีสถานที่แห่งนี้ อีกด้านหนึ่งประตูซือหาวได้มาถึงแล้ว ยิ่งกว่านั้นยังได้ยินเสียงตะโกนท่านปู นก และท่านปูเหรียญเงิน ยืนหน้าบึ้งอยู่ตรงนั้นผู้ที่มาจากอาณาจักรเซียนไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการ ปกติไม่สามารถปราบพวกเขาได้ท่านปูนกกล่าว ด้านข้างมังกรแดง เกอกู้กระตือรือร้นจะลองดูโดยไม่เต็มใจจะยอมรับความพ่ายแพ้ เปิดประตู เกิดดูว่าพวกเราต้องการว่าพวกเขาต้องการทำอะไรซือหาวกล่าวเจ้าแน่ใจนะคำสาปสังหารอมตะอาจจะปรากฏขึ้นทันที ผู้อาวุโสเหรียญเงินกล่าวไม่เป็นไรมันยังคงจะไม่ส่งผลชั่วคราว ซือหาวตอบเขาอยากจะเห็นสิ่งที่คนเหล่านี้กำลังตามหา ประตูขนาดใหญ่เปิดออกอย่างช้าๆ เมฆและหมอกที่พุ่งผ่าน และพลังแห่งความโกลาหล ปะทุออกมาอย่างรุนแรง กลุ่มบุคคล จากอาณาจักรวิญญาณ ตกตะลึง ประตูนี้ถูกเปิดออกจริงๆผู้ยิ่งใหญ่อาณาจักรเซียน สามารถเปิดประตูนี้ได้ ช่างแข็งแกร่งอย่างแท้จริง มีคนตะโกนสรรเสริญชายหนุ่มซูหุยจากตำหนักมือสรรพสัตว์โบกมือเขาทันทีที่เขามองผ่านหมอกแห่งความโกลาหล ก็เห็นใครบางคนที่ยืนอยู่ด้านหลังประตูเขารู้ว่าคนเหล่านั้นคือคนที่เปิดประตู โอ้บางคนมาต้อนรับเรา หญิงสาวชุดแดงเพลิงอี้รั่วมีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า หมอกกระจายทุกคนต่างเห็นบุคคลที่ยืนอยู่หน้าประตูหลัง ครับหลังประตูอยู่หน้าหลังประตู ในตอนแรกทุกคนต่างกำลังยิ้มแย้มแต่ทันทีพวกเขาเห็น ซือหาวใบหน้าพวกเขาก็บิดเบี้ยวอย่างรุนแรงพวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าคนแรกที่พวกเขาได้เห็นหลังจากเปิดประตูอาณาจักรเป็นห่วงพวกเขารู้สึกมึนงงพวกเขาเพิ่งพูดถึงห่วงแต่ทุกคนเห็นเขาทันที สิ่งนี้ทำให้พวกเขาทุกคนรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องนึกไม่ถึง โอ้สวรรค์ใครบางคนอดไม่ได้จะพึมพำห่วงจริงๆหรือ พวกเขาไม่กล้าเชื่อในสิ่งที่พวกเขาเห็น หากพวกเขา คำนวณเวลาที่คำสาปสังหารอมตะ จะ แสดงผลมัน ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เขาจะสามารถเข้าสู่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่า เขาน่าจะกลายเป็นคนพิการไป 2-3 สัปดาห์แล้วใครบางคนกล่าวเบาๆข้าคิดว่าเขาคงกำลังใช้เวลาช่วงสุดท้ายอยู่ในอาณาจักรแห่งความว่างเปล่า ก่อนจะไม่มีโอกาสอีกต่อไป มีคนให้คำอธิบายประเภทนี้ทันทีที่คำนี้กล่าวออกมาก็ทำให้ทุกคน มารู้สึกตื่นเต้นก่อนหน้านี้พวกเขายังคงคุยกันว่าพวกเขาจะไปพบข่วงได้อย่างไรพวกเขาอยากทราบถึงสถานการณ์ปัจจุบันของข่วง ในสุดความปรารถนาพวกเขาก็เป็นจริง อดีตบุคคลทรงพลังสุดของรุ่นใหม่ที่กำลังจะกลายเป็นคนพิการตอนนี้ อยู่ต่อหน้าต่อตาพวกเขาแล้ว สิ่งนี้ทำให้พวกเขาตื่นเต้นมากข่วงข้าชื่อว่าเจ้าสบายดีในครั้งสุดท้ายที่เราพบกัน มีคนกล่าวขึ้นโดยมีจุดประสงค์ ใครจะไปรู้ว่าควรได้รับความทุกข์ทรมานจากคำสาปสังหารอมตะเขาจะสบายดีได้อย่างไร ให้ข้าแนะนำ สองท่านนี้ให้กับเจ้าพวกเขาคือผู้บ่มเพาะยอดเยี่ยมจากอาณาจักรเซียนเจ้ายังไม่รีบเข้ามาแสดงความเคารพอีก อีกคนกล่าวเสริมคำพูดของพวกเขาเชื่อมต่อกันอย่างลื่นไหล คือหากว่าสายตามองพวกเขาอย่างเฉยเมย หลังจากนั้นเขาก็หันไปมอง ตูหุยไรอี้รวม พวงเจ้ากล้าทำตัวหยิ่งผยองเมื่อพบกับผู้ยิ่งใหญ่อาณาจักรเซียนเจ้ายังทำตัวดูหมิ่นพวกเขา ทั้งน่าเสียดายที่เจ้าไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่คนเดิม อีกคน พยายามเย้ยหยันเขาหุบปาก ในสุดซือหาวก็พูดขึ้นเขามองไปที่เจ้าหนูคนนั้นพร้อมกับชี้นิ้วออกทันที แสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งออกมาอย่างรวดเร็วและเป็น ไปไม่ได้ที่บุคคลนั้นจะหลีกเลี่ยง เลือดเบ่งบานระหว่างปากของเขาฟันเด็กหนุ่มคนนั้นร่วงออกมาทั้งปากไม่สามารถกล่าวอะไรได้อีก คนคนนั้นกรีดร้องอย่างอนาถสายตาเขาตื่นเต้น นะตื่นตะลึง ด้วยความกลัวเขารีบถอยกลับไปโดยไม่คาดหวังว่าควงจะลงมือทันที แม้แต่ปีดาเจ้าเมื่อเจอข้ายังแทบหมอบกราบเศษสวะอย่างเจ้าอาศัยอะไรถึงกล้ามาว่าจากล่าววาจากับข้าแบบนี้ ซือหาวกล่าวอย่างเย็นชาเจ้าคือห่วงหรือ เอียรัวพูดกับ ดูตกใจเล็กน้อยหลังจากนั้นดวงตานางเปล่งประกายพร้อมกับเดินไปรอบตัวเขา ดูเหมือนข่าวลือจะผิด พวกเขาทั้งหมดบอกว่าเจ้ากำลังจะได้รับความทุกข์ทรมานจากคำสาปสังหารอมตะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าจะสบายดีเอียรัวพูดพร้อมกับมองไปที่ซือหาวตลอดเวลา เมื่อคำพูดเหล่านี้ดังขึ้นผู้ที่อยู่ เคียงข้างนางไม่ว่าจะเป็นชายหนุ่มหญิงสาวหรือผู้อาวุโสร่างกายของพวกเขา สั่นสะท้านใบหน้าเปลี่ยนไปทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เพิ่งกล่าวเยาะเย้ยซือหาว ใบหน้าพวกเขาซีดเซียว พวกไม่ได้รับผลกระทบจากคำสาปสังหารอมตะ อย่างนั้นเลย สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกตะลึงทันทีที่จิตวิญญาณพวกเขาสั่นสะท้านด้วยความกลัว เกิดอะไรขึ้น ในอาณาจักรด้านบนทุกคนรู้ว่าการบ่มเพาะของข่วง ถูกตัดขาดไปแล้วไม่มีความหวังเหลืออยู่ ร่างกายทุกคนเริ่มเย็นลง หากข่วงไม่พิการไม่ต้องกล่าวถึงทุกคนที่นี่ ต่อให้เป็นบรรพบุรุษ ประจำนิกายของพวกเขาก็ไม่อาจรอดชีวิตได้ ผู้คนจากดินแดนเซียน ยังคงไม่เกรงกลัวแต่ไม่มีทางที่ผู้คนจาก9 สอน 10พิภพ จะไม่รู้สึกหวาดกลัวเหมือนกับพวกเขา ถ้าเสือหาวไม่ได้รับผลกระทบจริงๆนั่นคงจะเป็นเรื่องที่น่าสยดสยองอย่างมาก แม้แต่คำสาปสังหารอมตะก็ยัง ไม่สามารถทำอะไรเขาได้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวอย่างแท้จริงทุกคนต่างรู้ดีว่าเสือหาวเคยสังหารแม้แต่ผู้อมตะในอาณาจักรวิญญาณ มาแล้วครั้งหนึ่ง สหายเต่าล้อเล่นแล้วร่างกายข้าแข็งแรงกว่าคนอื่นๆอยู่นิดหน่อยจึงทำให้ยืดเวลาออกไปได้อีกหลายวัน เสือหาวตอบไม่จำเป็นต้องแสดงความอวดดีเสือหาวทราบว่าประตูอาณาจักรเซียนถูกเปิดมาระยะหนึ่งแล้ว มีความเป็นไปได้ว่าผู้แข็งแกร่งจากที่นั่นจะทยอยกันลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้เขาไม่อยากเป็น นะครับ เขาเรียกว่าเป็น ตะปูที่ยืนออกมา ไม่เช่นนั้นเขาจะตกเป็นเป้าหมายทุกคน โดยเฉพาะผู้มาตาตำหนักเซียนคนนั้นหากฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเขาไม่ได้รับผลกระทบจากคำสาปสังหารอมตะ ก็ไม่ทราบเขาจะมา มีความคิดชั่วร้ายอะไรขึ้นอีก บริเวณรอบๆหลังจากทุกคนได้ยินคำอธิบายพวกเขาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่กล้ายั่วยุเขาอีก พวกเขาทั้งหมดประพฤติตัวด้วยความเหมาะสม ตราบใดที่ห่วงยังไม่ได้พิการอย่างแท้จริงพวกเขาก็ไม่ทางเลือกอื่นนอกจากแสดงความเคารพเท่านั้น น่าเสียดายจริงๆข้าเคยได้ยินเรื่องความห้าวหาญเจ้าในสงครามชายแดนลกร้างจึงรู้สึกเสียดายพรสวรรค์เจ้าอย่างยิ่งเด็กหนุ่มในชุดคลุมสัตว์ร้ายกล่าวพร้อมกับหัวเราะเบาๆเจ้าเป็นคนที่มีพรสวรรค์สูงส่งถึงกับสามารถสังหารทายาทของตระกูลจักรพรรดิไปมากมายอย่างไรก็ตามข้าเชื่อว่าเด็กหนุ่มสาวของตระกูลจักรพรรดิที่เจ้าเจอไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งแท้จริง เอียรั่วกล่าวด้วยรอยยิ้มจาง เป็นอย่างนั้นหรือเจ้าแน่ใจได้อย่างไร ซื่อหาวถามมีการต่อสู้ครั้งใหญ่เมื่อไม่นานมานี้ ความภาคภูมิใจแห่งสวรรค์อาณาจักรเซียนของเราสองคน คนแรกได้รับบาดเจ็บสาหัสคนที่สองเสียชีวิตจากการต่อสู้ เอียรั่วตอบยิ่งไปกว่านั้นนางยังกล่าวเสริมว่าพวกเขาได้พบกับบุตรของ จักรพรรดิซือหาวตะลึงจักรพรรดิเหล่านั้นไปมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ พวกซือถูอันหลานคงไม่ได้ไร้ยางอายถึงขนาดสร้างลูกขึ้นมาอีก เขามีความต้องการต่อสู้ทายาทตระกูลจักรพรรดิคนนั้น แต่เมื่อคิดดูแล้วกว่าที่กำแพงอาณาจักรจะเปิดออกอีกครั้งก็คงต้องรอจนกว่าเขาจะกลายเป็นผู้อมตะแท้จริงไปแล้ว ในเวลาเดียวกันซือหาวสั่นสะท้านจากภายในย้อนกลับไป หลังจากก้าวสอนสิบพิภพถูกทำลายไปแล้ว อาณาจักรเซียนจึงได้ลงมือต่อสู้อย่าง ครั้งใหญ่กับศัตรูต่างมิติเพื่อการช่วยเหลือของพวกเขา มาช้าเกินไป ที่สื่อในเมื่อระดับการบ่มเพาะเจ้ายังคงอยู่ถ้าอย่างนั้นข้าขอยืมมือเจ้าหน่อยเป็นอย่างไรซูฮุยถามสำหรับอะไรหรือ ซือหาวก็ถามกลับพวกเรามาที่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่าเพื่อ สิ่งของบางอย่างพวกเราจึงอยากขอความช่วยเหลือจากเจ้า ซูฮุยจากตำหนักหมื่นสรรพสัตว์กล่าว ในบริเวณรอบๆใบหน้าของทุกคนล้วนแปลกประหลาดแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้กลัวซือหาวแต่พวกเขายังคงรู้สึกหวาดหวั่นอยู่บ้าง มีบางคนหวังว่าเขาจะพิการในทันทีเพื่อพวกเขาจะได้ไม่ต้องอยู่อย่างหวาดกลัวอีกต่อไป ตราบใดเจ้าเต็มใจช่วยเหลือข้าให้สัญญาครอบครัวเจ้าจะปลอดภัย ที่รั่วกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา เจ้าพยายามจะพูดอะไรกันแน่ ใบหน้าซือหาวมืดคล้ำลงทันทีข้าแค่ต้องการบอกเจ้าว่าเจ้ากำลังจะกลายเป็นคนพิการในไม่ช้าย่อมไม่มีความสามารถปกป้องครอบครัวความช่วยเหลือเจ้าถือเป็นการแสดงมิตรภาพต่อเราอย่างนั้นเอง ที่รั่วกล่าวแม้นางจะสุภาพขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยแต่ซือหาวยังรู้สึกไม่ค่อยดีนักหลังจากได้ยินคำพูดของนาง นี่เป็นการข่มขู่อย่างชัดเจนว่าหากเขาไม่ช่วยเหลือคนผู้นี้จะลงมือจัดการครอบครัวเขา โลกนี้อาจตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายได้ทุกเมื่อใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตัวอย่างเช่นความพิเศษของน้องชายเจ้าก็ไม่ได้แย่แต่เขาเป็นคนหยิ่งเกินไปมันง่ายสำหรับเขาจะทำให้คนอื่นขุ่นเคืองที่รั่วกล่าว เมื่อเห็นการแสดงออกซือหาวเริ่มเย็นชาลงและน่าเกลียดเล็กน้อย ซูห้วยหัวเราะพูดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย ไม่ต้องกังวลไม่มีใครแตะต้องน้องเจ้า ใบหน้าซือหาวยังคงดำมืดเขามองสองคนนี้อย่างเย็นชาความหมายของสิ่งนี้คืออะไรแม้ว่าพวกเขาจะกล่าวอย่าง ไม่มีอะไรผิดปกติแต่นี่เป็นการข่มขู่อย่างชัดเจน อย่าเข้าใจผิดมันเป็นเพียงการแลกเปลี่ยนคำแนะนำตามปกติน้องชายของเจ้าอ่อนแอเกินไปเขาจึงต้องรับผลที่ตามมาเขาจะสบายดีอย่างแน่นอนหลังจากพักผ่อนหลายปี ซูฮุยกล่าวขณะมองไปที่เขา ยิ่งเขาพูดแบบนี้การแสดงออกซือหาวยิ่งน่าเกลียดมากขึ้น ดวงตาเขาเริ่มเย็นชาขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับปลดปล่อยไอสังหารออกมา ไม่ใช่ข้าลงมือคราวนี้เป็นคน 6-7 คนมาพร้อมกับทูต มีสหายคนหนึ่งพวกเขาท้าทายผู้แข็งแกร่ง ของ9 สารสิบพิภพต่อสู้มากกว่า10 รอบในนั้นคือน้องชายเจ้าแต่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก ที่รั่วกล่าวข้าควรขอบคุณพวกเจ้าในความปรารถนาดีหรือไม่ ซือหาวกล่าวอย่างเย็นชาเอี้ยรั่วเผยรอยยิ้มอ่อนโยนเปลี่ยนทัศนคติของนางนอกจากนี้นางยังสังเกตเห็นไอสังหารพุ่งพล่านใน ตัวของซือหาวนางจึงพยายามกล่าวให้อ่อนลง สหายเต่าเจ้าสามารถผ่อนคลายได้เมื่อพวกเรากลับไปจะพยายามปกป้องเขาอย่างเต็มที่ไม่ให้มีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นอีก ก่อนหน้านี้นางรู้สึกว่าซือหาวกำลังกลายเป็นคนพิการจึงไม่มีเหตุผลที่นางแสดงความเป็นมิตรกับเขาอีกทั้งน้ำเสียงของนางยังมีความดูถูกด้วยเล็กน้อย อย่างไรก็ตามสถานที่ที่พวกนางต้องการ ที่จะไปนั้นเต็มไปด้วยอันตรายอย่างยิ่งนางจึงต้องการคนที่แข็งแกร่งเพื่อนำทางและฝ่าฟันกับอันตรายไป ก่อนก็คือต้องให้คนนำทางไปตายก่อน สหายเต่าพวกเราชื่นชมเจ้าอย่างยิ่งในอาณาจักรต่ำกว่านี้เจ้าเป็นเจ้าเหนือหัวอย่างแท้จริงซึ่งท้ายพวกเราอิจฉาเป็นอย่างมาก ซูฮุยกล่าวด้วยความสุภาพ ทัศนคติพวกเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยมันทำให้คนอื่นที่มาจากอาณาจักรเบื้องบน รู้สึกตกใจการแสดงออกซือหาวสงบลงและพยักหน้าเขาไม่ปรารถนาให้ชินหาว น้องชายเขาเองต้องเผชิญกับปัญหาถ้าทั้งสองสามารถช่วยเขาได้เขาก็ไม่คิดจะสร้างปัญหาอีกต่อไป ทั้งสองคนมีความสุภาพมากขึ้นทั้งคู่มีรอยยิ้มเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเข้าใจ ว่าไม่จำเป็นต้องเริ่มขัดแย้งกับซือหาว หากพวกเขาสามารถยืมความแข็งแกร่งเขาได้นั้นจะดีสุด เรากำลังมองหาสถานที่แห่งหนึ่งคุกลึกลับ ซูฮุยกล่าวเมื่อเขาได้ยินคำอธิบาย ของเขาซือหาวรู้ทันทีว่าสถานที่นั้นที่ไหน มันเป็นคุกมืดที่มียานวิเศษของหงเพิง ซึ่งมีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมากมายถูกปิดผนึกไว้ภายใน สหายเต๋าอาศัยอยู่ในอาณาจักรที่ต่ำกว่ามาระยะหนึ่งแล้ว มีความรู้มากกว่าเราบางเรื่องข้าสงสัยว่าเจ้าสามารถตามหาผู้ดูแลอาณาจักรวิญญาณแห่งนี้ได้หรือไม่ เอียรัวถาม สองคนนี้อยากขอคำแนะนำผู้ดูแลสถานที่ว่าคุกอยู่ที่ไหน สำหรับพวกเขาสถานที่แห่งนั้นมีความลับยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า นั้นยังเต็มไปด้วยโชควาสนาสวรรค์มากมาย ไม่จำเป็นต้องค้นหาพวกเขาข้ารู้ดีว่ามันอยู่ที่ไหน ซือหาวกล่าวเขาไม่ได้แนะนำผู้อาวุโสเหรียญเงินหรือ ท่านปู่นกให้พวกเขาแต่พาพวกเขาไปที่นั่นโดยตรง ในความเป็นจริงเขาค่อนข้างอยากรู้อยากเห็นว่าทั้งสองคนกำลังพยายามทำอะไรกันแน่ ขณะพวกเขามุ่งหน้าต่อไปซือหาวยังคงเงียบ ความสามารถคนเหล่านี้อยู่ใน การคำนวณของเขาการที่จัดการทุกคน ที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ทุกคนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ตาม เดินตามมาแม้พวกเขาจะไม่ต้องการก็ตามแต่ทุกคนรู้ดีว่าพลังข่วงปลดปล่อยออกมานั้นเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่อาจปฏิเสธได้ ซือหาวเดินเข้าหาเด็กหนุ่มที่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีเขาในตอนแรกพร้อมกับค้นวิญญาณในทันทีโดยที่อี้รั่วและซูฮุยไม่กล้าลงมือขัดขวางเพราะกลัว จะสร้างความขัดแย้งกับเขา อินหาวได้รับบาดเจ็บยิ่งกว่านั้นคนที่ลงมือคือพี่ชายของอี้รั่วนั่นเอง ในขณะเดียวกันก็เป็นพี่ ร่วมสาบานของซูฮุยอีกด้วย เดิมทีบุคคลนั้นมาเพื่อซื้อหาวหลังจากได้ยินเกี่ยวกับความสำเร็จของเขาในชายแดนลุกราง และผู้แข่งกล้ารุ่นเยาว์อาณาจักรเซียนมากมายต้องการต่อสู้กับเขา อย่างไรก็ตามซือหาวพิการไปแล้วยิ่งกว่านั้นได้ออกจาก3,000แคว้นแล้วด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงค้นหาน้องชายของซือหาวและลงมือจัดการทำให้ชินหาวได้รับบาดเจ็บสาหัสแทบจะเสียชีวิต ไม่น่าแปลกใจที่ทัศนคติก่อนหน้านี้อุ้ยรั่วไม่ได้แสดงความเป็นมิตรออกมาเลยเพราะว่าคนที่ลงมือนั้นเป็นพี่ชายนางตอนนี้นางต้องการใช้ประโยชน์จากเขาจึงพยายามผูกมิตร ซือหาวรั้งตัวเองไว้โดยที่ยังไม่ลงมือตอบโต้เขาต้องการพาบุคคลทั้งสองลงไปที่คุกด้านล่างเพื่อไม่ให้โอกาสพวกเขาได้ใช้สิ่งประดิษฐ์ล้ำค่าช่วยชีวิตตัวเอง ผู้อาวุโสเหรียญเงินและท่านปู่นกก็เดินตามไป กับพวกเขาด้วยเช่นกัน โดยที่ทุกคนที่นี่ไม่รู้ว่าพวกเขาคือผู้ดูแลอาณาจักรแห่งความว่างเปล่านี้ เป็นมันข้าไม่คิดว่าพี่สื่อจะร้ายกาจถึงขนาดพบมันจริงๆ กูหุยกล่าวด้วยความตื่นเต้น พวกเขาเห็นพระราชวังโบราณสีดำยิ่งไปกว่านั้น ยังมีแท่นบูชาและภาชนะหลายสิบใบ มันเหมือนกับที่พวกเขาได้ยินมาในไม่ผิด สถานที่แห่งนี้จริงๆ สิ่งที่พระเจ้าต้องการทำอะไร นะต้องการเนี่ยทำคืออะไรกันแน่ซือหาวถาม บอกต่อเจ้าเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่มันเป็นคำสั่งราชาน้อยที่ต้องการให้พวกเรา นำบางสิ่งบางอย่างกลับไป ตูหุยกล่าวทั้งสองคนมีพลังมหาศาล แต่พวกเขาถึงกับยินยอมรับความเสี่ยงมาที่นี่ แสดงให้เห็นถึง ความเป็นนะความแข็งแกร่งคนที่ออกคำสั่งได้เป็นอย่างดี สหายเต่าเจ้าช่วยเราเปิดภาชนะพวกนั้นได้หรือไม่ มีบางสิ่งบางอย่างที่พวกเราต้องการอยู่ข้างใน เอียรัวกล่าวพร้อมแสดงสีหน้าอ้อนวอน นางแสดงออกด้วยความจริงใจบอกเขาว่า จะดูแลชินหาวให้เป็นอย่างดี เมื่อสือหาวได้ยินดังนั้นเขาต้องการจะเตะนางออกไปด้านข้างด้วยเท้าเดียวพี่ชายนางคือคนที่ลงมือทำร้ายชินหาว แต่ตอนนี้นางยังกล้าคิดหลอกลวงเขาโดยพยายามให้พี่ชายของ ชินหาวเสี่ยงชีวิตแทนพวกนาง โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบครับ